สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับเกษตรทตอีกแล้วเนาะมื้อนี้กับวันที่หนึ่ง มีนานะครับหนึ่งมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเช้าๆมื้อนี้ก็ บรรยากาศดีๆครับ ฝนกำลังลิ้นนะครับฝนกำลังลิ้นเพราะว่ามื้อเช้านี่ผมลุกมาตอนตีห้า เห็นแต่ฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยมนะครับทางจัตุรัสทางบ้านกอกพุ่นนะครับทางจัตุรัสเนาะ บ่รู้ว่าพื้นที่ใดฝนตกแน่เนาะครับอัน ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปให้เบิ้งให้รู้น้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาแชร์ ประสบการณ์น้ำกัน สำหรับตอนนี้ก็ อยู่ในพื้นที่หนองบัวระเวนะครับกำลัง กำลังลิ้นนะครับฝนกำลังลิ้นเนี่ยเบื้องก้อนขี้ฟ้าพี่น้อง อันนี้ตกมาแต่ทางจัตุรัสพุ่นเนี่ยนะครับทางจัตุรัสถึงฟ้าเหลี่ยมฟ้าห้องครับ เมื่อเช้าเนี่ยช่วงตีห้าเนาะ อันนี้ก็โมงกว่าๆแล้วครับโมงกว่าๆเพราะว่า เช้ามื้อนี้ผมกับเนี่ยครับมาตัดต้นพงพี่น้อง มาตัดต้นพงออก แล้วก็ที่ได้ไถปลูกอ้อยนะครับปลูกอ้อยตรงนี้มันเป็นพื้นที่ นั่นเนาะครับพื้นที่ว่างเนาะครับพื้นที่ว่าง ไถต้นพงออกแล้วก็ที่ได้ปลูกอ้อยครับที่ลงอ้อย อันนี้ฝนก็เริ่มลิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยฝนเริ่มลิ้นแล้ว ลิ้นปอกแป๊กปอกแป๊ก ตกซ้ำนี่แหละครับเพราะให้ มันนานได้ซื้อได้สวงแน่นอนครับฝนดินก็ได้ แล้วก็ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งบ้านเฮานะครับ เอฟ ซี สปป.ลาว เอฟ ซี กัมพูชา เอฟ ซี เมียนมานะครับ แล้วก็ เอฟ ซี หลายๆประเทศที่เข้ามาเบิ่งคลิปผมบ่ว่าที่เป็นช่องทาง YouTube เกษตรทตแล้วก็เพจ Facebook เกษตรทตเนาะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง TikTok นะครับช่องทาง TikTok นี่ผมจะลงคลิปเป็นประจำเลยบ่ว่าที่เป็นคลิปสั้นเป็นรูป นะครับคลิปเลี้ยวต่างๆนะครับนี่ครับ มื้อนี้ก็นี่แหละครับมาถ่าย เสียงฝนดินเสียงฟ้าห้องให้พี่น้องเบิ้งเนาะครับเพราะว่ามื้อเช้านี่ก็โอ้ฟ้าห้องแห้งเติบครับ อยู่ทางจัตุรัสนาที่ตกค่อยๆไปทาง ซับใหญ่เนี่ยแหละผมว่า ทั้งซับใหญ่ทั้งเทพสถิต นาที่ตกอยู่ครับทั้งเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิเนาะครับ พื้นที่ใดฝนตกแน่เนาะครับ <coughs> รายงานให้เบิ้งให้ฟังน้ำเนี่ย เนี่ยครับนี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศเนี้ยเมื่อเช้าช่วงโมงกว่าๆนะครับโมงครึ่งช่วงโมงครึ่ง อยู่ในพื้นที่ ตำบลหนองบัวระเวนะครับจังหวัดชัยภูมิครับ นี่ที่ประมาณนี้เลยพี่น้อง ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงช่วงสายๆนี่จากน้อยนะครับเดี๋ยวเข้าไปสำนักงานไปเฮ็ดงานคอยที่ลงทิ้งไว้นะครับ ลงทิ้งไว้นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้า แต่ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไล่นะครับเดี๋ยวผมไปเฮ็ดโปรเน็ตใหม่ก่อนเพราะว่าเน็ตที่ผมเฮ็ด โปรมันเนี่ยมันมันซ่าครับมันซ่าเกินไปแล้วมันไล่แล้วภาพมันบ่ชัด <coughs> เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนโปรเน็ตก่อนครับมื้อนี้ เดี๋ยวที่มาไล่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ นี่ครับบรรยากาศ ตกไม้แห้งแห้งดีครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ ทรงเงียบไปแล้วเสียงฟ้าฮ้องก็ได้วังใดหนึ่งฮ้องแห้งเติบ แต่ว่าเบื้องอาการแล้วทั้งซับใหญ่หนาที่แห้งนะครับ เดี๋ยวต้องโทรถามข่าวถ้าถ้า ทงน้ำไหลทางเดี๋ยวที่มือแรงที่ไปหาจับอึ่งครับ นี่นะครับได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่พี่น้อง เนี่ยนะไปทางนี้ก็ที่เป็นบ่อซับใหญ่กับ เข้าเขต อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิแล้วนะครับที่ฟ้ามืดๆอยู่เนี่ยฟ้าฮ้องอยู่นะ นี่บริเวณนี้น่าจะตกแห้งครับให้จะตกแห้งอยู่ แต่จัตุรัสเมื่อเช้านี่ก็เห็น พี่เพิ่นบอกผมมาในคอมเมนต์ก็ว่าแห้งเติบได้แหละครับเมื่อเช้านี่ก็ได้ จนน้ำไหลทางหมดละเพิ่นว่าแต่หากตกบ่โดนครับมันตกคราวเดียว แต่ว่าก้อนเนี่ยครับก้อนนี้ถ้ามาตกบ้านผมที่แห้งเนี่ยนะครับเพราะว่ามืดตึ๊บเลย วันนี้นาที่ตกนี่แหละเข้าไปซับใหญ่วังเดเคห้วยหินฝนนี่แหละครับ คาดว่า ถ้าน่าจะเป็นบ้านท่าโป่งห้วยฝนทางโป่งนกเนี่ยตกแห้งแท้นะครับ ปลาอึ่งคักๆเนี่ยครับทั้งเนี่ยถ้าตกแห้งๆเนี่ยไปจับอึ่งพอดีเลยเนี่ยแมลง นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้า นี่ก็ เอาเคียงมานี่แหละครับเคียงมาตัดหญ้า เอาเคียงมาตัดเอานะครับเป็นป่าโพงพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะหกหลาย จักสิตัดแล้วมื้อใดก็สิได้เอาไฟตำเอา ตัดลงจากน้อยแล้วก็ที่เอาไฟตำ ให้มัน ไหม้ให้เบิดนะครับ นี่พันอ้อยจงไว้ก็มีเท่านี้แหละครับเนี่ยพันอ้อยจงไว้จะปลูก ช่วงนี้ก็ที่บ่ค่อยได้ไปให้นะครับเดี๋ยวหน้าที่ได้ไปมื้อวันวันเสาร์นะครับวันเสาร์หน้าที่ได้ไปให้เดี๋ยวที่ไปไล่ให้เบิ่ง ปลามันมันถือผลใหม่ๆที่เป็นยังไง นี่ครับมืดตึ๊บเลยทำผล หน้าที่ตกแห้งอยู่พี่น้องเอ้ยหน้าที่ประมาณ เสียเปียกได้เป็นอย่างต่ำอ่ะทางมันมืดพุ่นนะครับ เนี่ยมันตกอ้อมมาจากเนี่ย ตกมาทางเปียครับอ้อมมาเลย อ้อมมาเรื่อยๆนะครับตกอ้อมมาเปีย แต่มองนี่ก็พอลิ้นลิ้นนี่แหละครับพี่น้องพอลิ้นลิ้นพอ ลิ้นไหลนี่แหละ มองผมอยู่นี่ก็ได้ จังใดก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก็นะครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชมคลิปผมเนาะ สำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวที่ไปลงคลิปใดก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวที่ลงคลิปให้เบิ่งนะครับ